อยากเติมไฟให้ชีวิตลองทำแบบนี้ดูนะคะ หนึ่ง หาแรงบันดาลใจจากคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำค่ะ เช่น สมมุติเราประกอบธุรกิจเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ แล้วเราอยากสำเร็จเราก็ดูคนที่ประกอบธุรกิจในแนวทางคล้ายๆเดียวกันกับเราเนี่ย แล้วใครที่เขาประสบความสำเร็จบ้าง เมื่อเราดูต้นแบบแล้วเราจะรู้สึกว่ามีพลังในการผลักดันว่าเขาเองยังสำเร็จได้เราก็สำเร็จได้ค่ะ สิ่งที่สองค่ะ ดูสิ่งที่ให้พลังใจเชิงบวกนะคะ ที่เราท้ออยู่ตอนนี้มันเป็นพลังจากภายใน ไม่ใช่ว่าเราไม่พร้อมลงมือทำค่ะ แต่พลังข้างในของเรามันหมด ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเติมกำลังใจให้กับตัวเราเอง ด้วยการดูข้อความหรือหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยค่ะ สามค่ะ เดินไปพูดหน้ากระจกนะ บอกว่าตัวเราเนี่ยเป็นความท้อแค่ชั่วคราว และเดี๋ยวเราจะก้าวไปสู่ เมื่อเรามีพลังแล้วเราจะก้าวไปสู่ผลลัพธ์ชิ้นใหม่ และให้กำลังใจตัวเองว่าไม่มีหรอกถ้าเราจะทำแล้วเราทำไม่ได้ เท่านี้คุณก็จะมีพลังงานเพิ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะ ครูสิตาเป็นกำลังใจให้นะ